สวัสดีครับ อยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหนึ่งก็จะพามาเที่ยววัดนะครับ ที่อำเภอ เชียงคำจังหวัดพะเยา คือวัดนันตารามนะครับ เป็นวัดที่ ในตัววิหารเนี่ยจะเป็นแนวเขาเรียกว่าแบบ ไทยใหญ่ นะคือแบบ ต้นเขาเป็นไม้สัก นะครับ เอาอนุรักษ์ไว้เป็นเขาเรียกว่ารักษาวัฒนธรรมไว้นานมาก วัดเก่าแก่มากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าความเก่าแก่ความสวยงาม ของวัด ตรงนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้คนหนึ่งก็อยู่ในบริเวณวัดเนาะ นะครับด้านล่างผมก็เป็น เจดีย์นะครับ ในตรงนี้ ด้านล่างข้างๆก็มี ของขายโดยทั่วไปนะครับ ร้านรถจอดอยู่ตรงนู้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ ก็มีในร้านทุกอย่างก็มีโครงการคนละครึ่งเหมือนกันนะครับ นะ อันนี้คือบรรยากาศ ใน บริเวณวัดนันตารามตรงนี้นะครับ เป็นวัดเก่าแก่มากๆ หลายคนก็แวะมาถ่ายรูปมาขอกราบไหว้บูชากัน นะเป็นวัด ทรงไม้สักนะครับ นะแบบไทยใหญ่โบราณนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ก่อนจะเที่ยวก็ต้องรักษามาตรการด้วยนะครับ นะป้องกัน โควิดนะครับ นี่คือบรรยากาศนะวัดตรงนี้นะครับ โอ้โหใหญ่มากๆ เดี๋ยวขอปรับกล้องหน่อย นี่ครับดูภาพชัดๆเลย ทางเทพก็ถ่ายรูปบรรยากาศ กันนะครับ ในรอบวัด มีพระธาตุ นะครับ นี่คือรอบๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศ ในตัววิหารตรงนี้นะครับ ก็ยังมีความสวยความเก่า ความได้เห็นศิลปะหลากหลายอย่าง นะครับ ไปดูกันครับ ตอนนี้คนหนึ่งก็จะเข้าไป ชมในตัววัดเลยนะครับ ดูความเก่าครับ วัดทุกวัดน่าส่วนมากจะเป็น ศิลปะ ที่สวยงามอยู่แล้ว แต่เป็น ปูนนะครับ แต่วัดนี้คือทรงไม้นะครับ เป็นไม้สักนะครับ ต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ ดูเป็นไม้สักหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวมุมกว้างก่อน ให้ตรงนี้ มีสมุดเยี่ยมมาก บรรยากาศดีมากครับ มาตรการนะครับ โอ้โห วัดสวยงามมากครับ สะอาดมากๆครับ บนศิลปะด้านบนนะฮะ เดี๋ยวเรามากราบไหว้กันนะครับ วิหารไม้สักทองนะครับ วัดนันตาราม ตรงนี้นะครับ สวยงามมากครับ งดงามมากครับ ก็เดี๋ยวจะพาดูรอบๆแล้วกันนะครับ ดูบรรยากาศมีอะไรบ้าง เป็นไม้สักหมดเลยนะครับ แต่สะอาดมากเลยนะครับ โอ้ สวยมากมาก มี พระนะครับ สูงพอดูนะครับ ดูใกล้ๆนะฮะ นี่ นะครับ วัดนันตาราม
สวยไหมคะนี่หญ้าอะไรหญ้าสนามหญ้า
ก็มาขอพรได้นะครับ ตัววัดก็มี น่าเป็นศิลปะอะไรเปล่าเดี๋ยวผมมาอ่านประวัตินะครับ
นี่มันเป็นแบบว่าสมัยเก่าอะเนาะ
โอ้โห
ไทยใหญ่ว่ะ
อันนี้ประวัติสมัย ก่อนเลยนะฮะ กลุ่มชาติพันธุ์ปะโอ นี่ครับประวัตินะฮะ อันนี้คือชุด ชนะเลิศแต่งกาย ชาติพันธุ์นะครับ โอ้โหชนะเลิศเลยนะครับ โอ้ ด้านข้างๆก็เป็นประวัติ ขวัญลากเหง้าชาวปะโอนะแห่งเชียงคำนะครับ เนี่ย ก็มาศึกษาประวัติได้นะครับตรงนี้ นะฮะ เป็นวิหารที่ สวยมากครับ เดี๋ยวเราเดินดูด้านนอกบ้างนะครับ มีมุมอ่านหนังสือด้วยนะครับ มุมนั่งถ่ายรูปพักผ่อนหย่อนใจนะฮะ นี่ครับร่มรื่นครับวัดนี้ฮะ เหมาะไหมเนาะ สมัยวัดนี้เป็นปูนเนาะอันนี้เป็นไม้หมดนี่
ไก่ไทยเลย
ถ้าลือปะโอ
บ่โอคือหยัง
ปะโอคือ นั่นแหละ
เต็มเลยซอสสตีนนะ
อ๋อเชอแตม สนุกไหมคะ วันนี้มาแม่พาเที่ยวสองวัดเลยค่ะ ท่านชมลองดูนะครับ ว่าความแตกต่างของแต่ละวัดนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมได้ไปเที่ยวมาเนี่ย วันนี้มีความแตกต่างหลากหลายมากเลยนะครับ รูปภาพก็จะมีบนใต้หลังคานะครับ บนไม้สักนะฮะ ตรงนี้ มุม ต่างๆก็สวย นะครับ นี่ครับบรรยากาศ มาถ่ายรูปกันได้นะครับ มากราบขอพร กันนะครับ ดูมุมนี้ก็เป็นมุมที่ ถ้าเป็นมุมพระนะครับ ขอพรต่างๆนะครับ ขออานิสงส์ ตรงนี้นะครับ เนี่ยบรรยากาศนะ ครับนี่คือบรรยากาศวัดในวัดนะครับนันตารามครับเป็นวัดที่ ไม้สักทองเลยนะครับ วัดเก่าแก่มาก เขาเรียกว่าชาวปะโอ แห่งอำเภอเชียงคำนะครับ นะใครอยากรู้ประวัติก็ศึกษาได้นะครับ ก็มากราบไหว้ขอพรกันได้นะครับ แล้วท่านจะได้เห็น วัดที่แตกต่างจากทุกวัดเลยนะครับ โอเควันนี้เพียงแค่นี้แล้วกันฝากกดติดตามช่องครูหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากินนะครับอย่าลืมมาขอพรมากราบ ไหว้พระได้นะครับสวัสดีครับ